ใจเรื่อง พระเยซูทรงสามารถทำลายทุกคำสาปแช่ง นะคะ คำสาปแช่ง ว่าด้วยเรื่องอะไรบ้าง เช่น หนึ่ง ประวัติทางครอบครัวทางด้านสมอง และอารมณ์ที่ผิดปกติ นะคะประวัติครอบครัวของโรคที่เป็นซ้ำแล้วก็เป็นเรื้อรัง แล้วก็ไม่มีคำอธิบายทางการแพทย์ ประวัติทางครอบครัว ด้านการเป็นหมัน แท้ง หรือปัญหาของสตรีที่รุนแรง แบบต่อเนื่อง นะคะหรือประวัติทางครอบครัว ของปัญหาครอบครัวเช่นมีการแตกแยกในชีวิตสมรสอยู่เสมอ หรือมีการหย่าร้าง ประวัติครอบครัวของการเป็นศัตรูกันระหว่างลูกพ่อแม่ พี่น้องกันเองนะคะเป็นศัตรูกันตลอดเวลานี่เป็นหนึ่งในคำสาปแช่ง นะคะประวัติครอบครัวของการขาดเงินอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าดูจะมีรายได้ที่ดูจะเพียงพอแต่ก็ยังขาดมืออยู่อย่างนั้น นะคะประวัติ ของการที่ครอบครัวมีปัญหาเรื่องการเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆ หรือประวัติครอบครัวที่เกี่ยวข้องกับ ไสยศาสตร์และ ศาสนาเทียมเท็จ นะคะไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ข่าวดีที่เราสามารถ บอกกับทุกคนได้ก็คือว่า ปัญหาที่ถูกผูกมัดด้วยความบาปความเจ็บป่วยหรือคำแช่งสาปของครอบครัวที่ว่ามานี้ พระเยซู ทรงสามารถ ยกโทษ ทุกความบาปผิด พระองค์ทรงสามารถรักษาทุกโรค แล้วก็ทำลาย ทุกคำแช่งสาปได้ เราแต่ละคนต้องรับผิดชอบการกระทำของตนเองต่อพระของพระเจ้าดังนั้น เราไม่อาจจะกล่าวโทษซาตาน สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เราจะต้องรับผิดชอบ ต่อการตัดสินใจของตัวเราเอง ในขณะเดียวกันนะคะความบาป ความเจ็บปวดและคำแช่งสาป มันก็เป็นงานของผีมารจริงๆซึ่งมันได้เข้ามาในชีวิตของเรา พระเยซูทรงนำความหวังมาให้แก่เราค่ะ อัครทูตยอห์นเขียนไว้ว่า ผู้ที่กระทำบาป ก็มาจากมาร เพราะว่า มารได้กระทำบาปตั้งแต่เริ่มแรก พระบุตรของพระเจ้าได้เสด็จมาปรากฏก็ด้วยเหตุนี้คือ เพื่อทรงทำลายกิจการของมารอย่างนี้ค่ะในหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อแปด พระเยซูได้เสด็จมาเพื่อทำลายกิจการงานของมาร พระองค์ทรงทำสิ่งนี้สำเร็จ ด้วยการเป็นคนบาปเพื่อเราและด้วยการ เป็นคนที่ถูกสาปแช่ง เพื่อเราบนกางเขน มาดูสิ่งที่อาจารย์เปาโลกล่าวในหนังสือกาลาเทียอีกครั้งนะคะว่า พระเยซูคริสต์ ทรงไถ่เราให้พ้นจากคำแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัติ โดยการที่พระองค์ทรงยอมถูกแช่งสาปก็เพื่อเรา พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า ทุกคนที่ถูกแขวนไว้บนต้นไม้ต้องถูกสาปแช่ง เพื่อพระพรทางอับราฮัม และจะได้มาถึงคนต่างชาติทั้งหลายเพราะพระเยซูคริสต์ เพื่อเราจะได้รับพระวิญญาณตามพระสัญญาโดยทางความเชื่อค่ะในกาลาเทียบทที่สาม ข้อ สิบสามถึงสิบสี่ พระคัมภีร์กล่าวว่า ทุกคำแช่งสาป สามารถ ถูกทำลายได้โดยทางพระเยซูคริสต์ พระราชกิจเพื่อลบล้างบาปของพระองค์บนไม้กางเขน คือพื้นฐานเลยนะคะทางกฎหมาย ที่จะขจัดคำแช่งสาป ซาตานไม่มีสิทธิ์อะไรเหนือเรา และลูกหลานเราอีกต่อไป เพราะว่าเรายึดมั่นในพระวจนะของพระเจ้าและยึดมั่นในพระราชกิจของพระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขน ภาระทั้งสิ้นทั้งปวง ของบาปทั้งมวล และก็ผลของมันทั้งหมดของทุกคำแช่งสาป ได้ถูกวางไว้บนพระเยซูแล้ว พระราชกิจที่สำเร็จแล้วบนกางเขนพระเยซู ตอบทุกข้อ ทุกข้อเรียกร้องทางกฎหมาย เพื่อการปลดปล่อยของเรา โดยทางพระเยซูคริสต์ เราได้รับการปลดปล่อยตามกฎหมายและตามฐานะต่อพระพักตร์ของพระเจ้า แต่บัดนี้พระเจ้าทรงต้องการให้เราเข้ามามีประสบการณ์ในพระพรของพระองค์ เราได้ครอบครองพระพรนั้น ก็ด้วยทางความเชื่อ ตามพระทัยของพระเจ้าและตามพระประสงค์ของพระองค์บัดนี้ พระองค์ทรงต้องการให้เราครอบครองพรนั้น ด้วยประสบการณ์ของเราค่ะ เมื่อพระเจ้าทรงนำชาติอิสราเอลเข้าไปในแผ่นดินที่ทรงสัญญาเอาไว้ พระองค์ได้บอกกับเขาว่า เราได้ให้แผ่นดินนี้แก่ท่าน จงเข้าไป และยึดครองมัน พระเจ้าทรงพูดความจริงหรือเปล่าแน่นอน แผ่นดินเป็นของพวกเขา พวกเขาได้ครอบครองมันแล้วตามกฎหมายในพระประสงค์ของพระเจ้าแต่ฟังให้ดีนะคะ แต่ ก่อนที่พวกเขาจะครอบครองมันด้วยประสบการณ์จริง พวกเขา ต้องเข้าไป และก็ต่อสู้เพื่อให้ได้มันมาทุกตารางนิ้วนั่นเอง พระเจ้าได้ทรงประทานความสำเร็จ ให้กับเรา ความสำเร็จที่อยู่เหนือศัตรู นะคะ แต่คนของพระเจ้าแต่คนของพระเจ้า จะต้องเข้าไป แล้วก็ยึดครองมันค่ะ ในทำนองเดียวกัน เวลานี้พระเจ้าต้องการ ให้เราเนี่ย ก้าวเข้าไป แล้วก็ยึด ครองพระพร คนอิสราเอลได้เข้าไปในคานาอันภายใต้การนำของโยชูวา ซึ่งชื่อของเขามีความหมายว่า เยโฮวาทรงเป็นความรอด พระนามของพระเยซูเป็นชื่อในภาษากรีกของชื่อว่าโยชูวาค่ะ ในฐานะผู้เชื่อภายใต้การนำแห่งโยชูวาของเราก็คือองค์พระเยซูคริสต์ เรานะคะได้เข้าไปในแผ่นดินที่ทรงสัญญาเอาไว้เป็นแผ่นดินแห่งพระพรเป็นการปลดปล่อยเป็นการจัดเตรียมเป็นความอุดมสมบูรณ์และชัยชนะนะคะฉะนั้นวันนี้พี่น้องคะ เรามีพื้นฐานอยู่แล้วในเรื่องนี้นะคะพื้นฐานเพื่อการรับการรักษาโรคและการปลดปล่อย จากคำแช่งสาปก็คือ วจนะของพระเจ้ายังไงล่ะคะ ไม่ใช่อารมณ์ ไม่ใช่ประสบการณ์เพราะสิ่งเหล่านี้มันเปลี่ยนแปลงได้แต่พระวจนะของพระเจ้าไม่มีวันเปลี่ยนแปลงพระเยซูบอกว่า ฟ้าและดินจะล่วงไป แต่ถ้อยคำของเรา จะสูญหายไปก็หาไม่ได้เลยนะคะในมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อสามสิบห้าดังนั้น ที่นี่ มีพื้นฐาน พระคัมภีร์ที่ชัดเจนซึ่งเราสามารถทำลายทุกคำแช่งสาปที่อยู่เหนือครอบครัวเราได้ค่ะ แต่เราจะต้องสารภาพความบาปที่เรารู้ และสิ่งที่เราไม่รู้ทุกอย่าง ซึ่งพระวิญญาณ รู้ทุกอย่าง พระวิญญาณจะทรงเปิดเผยแก่เรา พูดความเชื่อของเราในนามพระเยซูคริสต์และถวายตัวในการเชื่อฟังพระวจนะอย่างสุดกำลังความสามารถ เราจะต้องละทิ้งทุกการกระทำและความเกี่ยวข้องทุกอย่างที่มีต่อไสยศาสตร์หรือศาสนาเทียมเท็จ นี่ก็รวมถึงการที่เราจะต้องยอมรับถึงปัญหาแล้วก็กลับใจ แทน บรรพบุรุษของเราด้วยค่ะ และเพื่อเห็นแก่ครอบครัวของเรานะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราละทิ้ง การติดต่อทั้งสิ้นกับอำนาจทางความมืดพร้อมกับสิ่งนี้ก็คือความจำเป็นจะต้องยกโทษ ทุกคนหรือทุกกลุ่มที่ได้เคยมาทำร้ายเรา หรือทำร้ายครอบครัวของเรา หรือบรรพบุรุษของเรานะคะหลังจากการกลับใจและการละทิ้งแล้ว เราก็จำเป็นจะต้องปลดปล่อยตนเองในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ ขั้นตอนของการกลับใจ การละทิ้งและการปลดปล่อยนี้เป็นถ้อยคำที่มีชีวิตอันหนึ่งซึ่งพระเจ้าได้ทรงประทานแก่ข้าพเจ้าเองโดยถ้อยคำนี้ข้าพเจ้าได้เห็นคนนับพันพันหมื่นคนนะคะได้รับการ อัศจรรย์และการรักษาโรคและการปลดปล่อยจากผีร้ายอย่างทันที ฉะนั้นวันนี้พี่น้องคะ เราเนี่ย มีพระสัญญาพระเจ้า มีฤทธิ์เดช ที่พระเจ้าให้ แต่บางครั้ง การที่เราไม่ได้ใช้อย่างถูกต้องการที่เราไม่ได้เข้าไปต่อสู้หรือยึดครองเราก็เลยไม่เห็นฤทธิ์เดชวันนี้พี่น้องคะเรามีฤทธิ์เดช ในพระวจนะของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ได้ทรงไถ่เราแล้วนะคะจากคำแช่งสาป และคำสาปแช่งก็ต้องถูกทำลาย ในพระนามของพระองค์โดยทางฤทธิ์พระฤทธิ์ของพระองค์ พระเจ้าทรงเปลี่ยนน้ำกร่อยแห่งชีวิตที่เจ็บปวดของเราให้กลายเป็นสายน้ำอันสุขสดชื่นแห่งพรของพระเจ้าได้ค่ะ พระเจ้า องค์นี้ทรงเชี่ยวชาญในการเปลี่ยนน้ำขมให้เป็นน้ำจืดค่ะ ขอให้พี่น้องทุกคนมีประสบการณ์ในการได้กล่าวอ้างพระวจนะของพระเจ้า มีประสบการณ์ในการได้รับการรักษาการเยียวยา แล้วก็การทำลายล้างความแช่งสาปทั้งสิ้นทั้งปวงด้วยพระวจนะของพระเจ้านะคะ พี่น้องพระวจนะคือพระแสงต่อสู้แรงฤทธิ์มารพ่าย วันนี้สะสมพระวจนะพระเจ้าด้วยกันนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ